สวัสดีค่ะ พบกันใน ไอ ที ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกับเอิญ Panraphee นะคะ ในทุกวันนี้ค่ะมนุษย์เราก็พยายามที่จะลดการใช้แรงงานของคนทำทุกอย่างให้เป็นระบบอัตโนมัติมากขึ้นด้วยเทคโนโลยีนะคะ วันนี้จะพาคุณผู้ชมมาดูวิวัฒนาการของการลดการใช้คนใน supermarket ค่ะ ให้ดู สอง ประเทศเลยนะคะ ที่ออสเตรเลียแล้วก็ที่ญี่ปุ่นค่ะ ย้อนกลับไปเมื่อสัก สี่ ปีที่แล้วนะคะ ถ้าไปที่ออสเตรเลียเนี่ยก็จะเห็นเลยนะคะว่า supermarket ของที่นั่นเนี่ยเขาเริ่มมีการใช้ระบบ self checkout ก็คือให้ผู้ซื้อเนี่ยแหละค่ะไปเช็คเอาท์ด้วยตัวเองไม่ต้องใช้แคชเชียร์ ซึ่งทุกวันนี้ก็ยังคงใช้งานแบบนี้กันอยู่นะคะ โดย supermarket จำนวนมากแล้วค่ะที่ให้ลูกค้าเช็คเอาท์จ่ายเงินกันเอง โดยเอาสินค้ามาสแกนบาร์โค้ดเองที่เครื่องอัตโนมัติค่ะ ถ้าเป็นสิ่งของที่ต้องชั่งน้ำหนักอย่างเช่น ผักผลไม้ อันนี้ก็ต้องกดเลือกที่เครื่องนะคะว่าเป็นผักประเภทไหน เพราะว่าผักแต่ละประเภทเนี่ยราคาต่อน้ำหนักก็ต่างกัน ซึ่งก็จะเสียเวลานิดนึงตรงนี้แหละค่ะ ก็เพราะว่าบางทีไม่ทราบว่าผักหรือว่าผลไม้ที่ซื้อมาเนี่ยชื่อว่าอะไร ก็เลยหาไม่ค่อยเจอค่ะ เสร็จแล้วค่ะก็หยิบของใส่ถุงหิ้วที่จะแขวนไว้ข้างๆ โดยถุงหิ้วนี่แหละค่ะก็จะมีระบบตรวจสอบว่าน้ำหนักของสินค้ากับที่สแกนเอาไว้เนี่ยสอดคล้องกันหรือเปล่า ป้องกันการโกงค่ะ เสร็จแล้วก็จ่ายเงินด้วยบัตรเครดิตหรือเดบิตที่เครื่องเลย รับใบเสร็จหิ้วของกลับบ้านค่ะ แต่ถ้าลูกค้าไม่อยากใช้เครื่องนี้ก็ยังมีพนักงานอยู่นะคะ แต่ว่าเหลือน้อยมากๆ บางทีแค่คนเดียวเองค่ะ เครื่องแบบนี้ลดการใช้พนักงานไปได้เยอะเลยค่ะ แต่ว่าลูกค้าเนี่ยสิคะก็ต้องเสียเวลาหยิบของมาสแกนบาร์โค้ดด้วยตัวเอง แถมถ้าเวลาลูกค้าเยอะๆ ก็ต้องรอต่อคิวเพื่อจะใช้เครื่องอัตโนมัตินี้นานเลยล่ะค่ะ แต่ว่าที่ญี่ปุ่นนี่สิคะ นอกจากจะลดจำนวนคนไปได้แล้ว ยังลดเวลาไปอีกเยอะเลยค่ะ เพราะว่าเหลือแค่ไม่กี่วินาที แถมไม่ต้องสแกนบาร์โค้ดด้วยตัวเองด้วย เพราะเขาใช้หุ่นยนต์ค่ะ หุ่นยนต์ตัวนี้มีชื่อว่า เรจิโรโบค่ะ หน้าตาไม่เหมือนหุ่นยนต์แต่เหมือนโต๊ะที่ใช้คิดเงินใน supermarket ทั่วไปเลยล่ะค่ะ หุ่นยนต์ตัวนี้ทำงานร่วมกันกับตะกร้าอัจฉริยะ ที่ภายในตะกร้าก็จะมีเซ็นเซอร์อ่านบาร์โค้ดของสินค้าเอาไว้ เมื่อลูกค้าเลือกหยิบสินค้าที่ต้องการใส่ตะกร้า เซ็นเซอร์ก็จะบันทึกรายการสินค้าและราคาเอาไว้ทันที เมื่อ shopping เสร็จแล้ว เอาตะกร้ามาวางที่โต๊ะหุ่นยนต์แคชเชียร์ ระบบก็จะทำรายการคิดเงินเสร็จภายใน สาม วินาทีค่ะ โอ้โห เร็วมากๆเลยเห็นไหมคะ ที่เร็วขนาดนี้ก็เพราะว่าได้ทำการบันทึกรายการไว้ก่อนแล้ว พอมาถึงที่โต๊ะคิดเงินก็แค่ส่งข้อมูลทั้งหมดขึ้นจอให้ลูกค้าเห็นแค่นั้นเองค่ะ แถมไม่ต้องหยิบสินค้าออกจากตะกร้าเพื่อบรรจุใส่ถุงด้วยนะคะ เพราะว่าระบบจะดึงถาดตะกร้าออกแล้วก็เลื่อนไปเก็บตะกร้าให้อัตโนมัติ สินค้าทั้งหมดก็จะลงไปอยู่ในถุงค่ะ แล้วก็ให้หยิบออกไปได้เลย ระบบนี้สมบูรณ์มากๆ ไม่ต้องมีแคชเชียร์ แล้วก็ไม่ต้องมีพนักงานแพ็คถุงอีกด้วยนะคะ ที่สำคัญทำงานรวดเร็วแม่นยำมากๆ ซึ่งนี่ก็เป็นความร่วมมือกันระหว่าง Panasonic กับร้านลอสัน สร้างเป็นหุ่นยนต์คิดเงินในร้านลอสันนั่นเองค่ะ ที่พูดไปนี้เขาเริ่มใช้งานจริงๆแล้วนะคะ ตั้งแต่ สิบสอง ธันวาคมที่ผ่านมาที่โอซาก้าประเทศญี่ปุ่นค่ะ ถ้าใครมีโอกาสได้ไปประเทศญี่ปุ่นก็ลองไปใช้งานหุ่นยนต์แคชเชียร์แบบนี้ดูก็ได้นะคะ เห็นแบบนี้แล้วก็นึกค่ะว่าต่อไปเราอาจจะไปที่ไหนๆก็เจอแต่หุ่นยนต์ หาคนจริงๆมาพูดคุยด้วยแทบไม่มี สงสัยอะไรทีก็อาจจะลำบากกันหน่อยนะคะ รายละเอียดเพิ่มเติมยังดูกันได้ค่ะที่ ไอ ที ยี่สิบสี่ เอช อาร์ เอส ดอท คอม สวัสดีค่ะ สี่ จี Plus จาก True Move H ศูนย์การค้า Fortune Town ย่านพระรามเก้า